ให้คล่องเหมือนกัน
โอ้โหจุ๊บใหญ่เลย <laughs> อยากได้ไหมอันนี้อยากได้ไหม
อยากได้ครับ อยากได้เส้นต่อไปอยากได้
อยากได้ครับ
อยากได้มากด้วย
โอเคครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องวิเคราะห์เจาะไข่แดงวันนี้เรามีประเด็นร้อนแรงมาให้ทุกคนได้วิเคราะห์กันนั่นก็คือซุปเปอร์เล็กอยากได้เข็มขัดของพระจันทร์ฉายจริงหรือไม่ หลังจากที่คลิปวิดีโอการให้สัมภาษณ์ของซุปเปอร์เล็กถูกเผยแพร่ไปมันก็มีกระแสขึ้นมาทันทีบางคนคิดว่าเขาอยากได้เข็มขัดของพระจันทร์ฉายแต่บางคนก็มองว่าเขาอยากได้เส้นของโจนาธาน แฮกเกอร์ตี้ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์วิดีโอให้ฟังเริ่มจากการกระทำของ ซุปเปอร์เล็ก ในคลิปวิดีโอทุกคนก็น่าจะเห็นว่าซุปเปอร์เล็กเข้าไปจูบเข็มขัดของพระจันทร์ฉายด้วยสีหน้าที่ค่อนข้างจริงจังและยังมีช่วงเวลาหนึ่งที่ซุปเปอร์เล็กมองมาที่กล้องนี่มันก็บอก ได้ว่าเขาต้องการสื่อสารกับทุกคนว่าเขาอยากได้เข็มขัดนี้ การที่ซุปเปอร์เล็กเข้าไปจูบเข็มขัดของพระจันทร์ฉายนั่นไม่ใช่แค่การแสดงออกทางกายภาพแต่ยังสะท้อนถึงการใช้ภาษากายหรือ body language ที่บ่งบอกถึงความมุ่งมั่นและความตั้งใจของเขาในการครอบครองเข็มขัดนี้นักจิตวิทยามักจะ มองว่าภาษากายเป็นวิธีการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพมากกว่าคำพูด เพราะมันเป็นการแสดงออกถึงอารมณ์และความรู้สึกที่แท้จริง นอกจากนี้การที่ซุปเปอร์เล็กมองมาที่กล้องด้วยสายตาจริงจังและมีการสัมผัสกับเข็มขัดนั้น ยังเป็นการใช้เทคนิคทางจิตวิทยาที่เรียกว่า Visual Anchoring หรือการสร้างจุดยึดทางสายตาที่ช่วยเสริมสร้างความเชื่อมั่นและความปรารถนาของเขาให้เด่นชัดขึ้นในสายตาของผู้ชม การที่ซุปเปอร์เล็กตอบด้วยคำว่าอยากได้เส้นต่อไปอยากได้มากด้วยก็เป็นการใช้หลักการจิตวิทยาที่เรียกว่า positive reinforcement หรือการเสริมแรงเชิงบวกเพื่อย้ำเตือนถึงความต้องการและเป้าหมายของเขาซึ่งเป็นวิธีที่ช่วยให้ผู้ฟังรู้สึกถึงความตั้งใจและความจริงจังของซุปเปอร์เล็กในการที่จะคว้าเข็มขัดนี้มาเป็นของตัวเอง ในมุมมองทางจิตวิทยานักมวยที่มีความมุ่งมั่นและตั้งใจอย่างชัดเจนมักจะมีความสำเร็จมากกว่าเพราะพวกเขามี growth mindset หรือมุมมองการเติบโตที่เชื่อว่าเขาสามารถพัฒนาตนเองและประสบความสำเร็จได้ผ่านการพยายามและการฝึกฝน ดังนั้นการแสดงออกของซุปเปอร์เล็กในครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่การแสดงความปรารถนาต่อเข็มขัดของพระจันทร์ฉายเท่านั้นแต่ยังเป็นการสะท้อนถึงความเชื่อมั่นและความตั้งใจที่จะแสดงให้เห็นถึงศักยภาพและความสามารถของตนเอง นอกจากนี้นักจิตวิทยายังได้กล่าวถึงความสำคัญของ Symbolic Interactionism หรือการปฏิสัมพันธ์เชิงสัญลักษณ์ซึ่งในกรณีนี้เข็มขัดแชมป์ไม่ใช่แค่สิ่งของธรรมดาแต่มันเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จเกียรติยศและการยอมรับในสังคมซึ่งการที่ซุปเปอร์เล็กแสดงความต้องการที่จะได้เข็มขัดนี้จึงเป็นการแสดงออกถึงความปรารถนาที่จะได้รับการยอมรับและเกียรติยศในวงการมวย จากการวิเคราะห์นี้ผมมองว่าซุปเปอร์เล็กอยากได้เข็มขัดของพระจันทร์ฉายจริงๆเพราะในคลิปเราเห็นว่าเขาจูบเข็มขัดของพระจันทร์ฉายและตอบว่าอยากได้มากถ้าไปจูบเข็มขัดของพระจันทร์ฉายแล้วไปบอกว่าอยากได้ของแฮกเกอร์ตี้นี่มันก็ไม่ สมเหตุสมผลแต่มันก็มีบางคนมองว่าอยากได้ของโจนาธานส่วนมากคนที่คอมเมนต์แบบนี้ก็คือไม่อยากให้คนไทยชกด้วยกันถึงจะดูวิดีโอตามความหมายตรงก็จะพยายามคิดให้มันไม่ตรงทั้งที่ในคลิปวิดีโอก็เห็นอยู่ว่าเขาจูบเข็มขัดของพระจันทร์ฉาย ถ้าตอบตามตรงคำถามมันก็หมายความว่าเขาอยากได้เข็มขัดพระจันทร์ฉายจริงๆนักมวยทุกคนอยากได้เข็มขัดหลายเส้นอยู่แล้วเพราะมันคือจุดสูงสุดของนักมวย ดังนั้นผมมองว่ามันสมเหตุสมผลที่ซุปเปอร์เล็กจะอยากได้เข็มขัดของพระจันทร์ฉายด้วย ถ้าจะเอาคำพูดว่าเส้นต่อไปอยากได้มากของซุปเปอร์เล็กมาวิเคราะห์ตามความหมายตรงๆก็น่าจะหมายความว่าหลังจากที่ชิงแชมป์กับโจนาธานเสร็จเส้นต่อไปก็คืออยากจะมาชิงแชมป์กับพระจันทร์ฉาย และสำหรับความเห็นที่บอกว่าน้ำหนักมันห่างกันเกินไปจริงๆแล้วน้ำหนักของซุปเปอร์เล็กอยู่ที่ หกสิบเอ็ด กิโลกรัมส่วนน้ำหนักของพระจันทร์ฉายอยู่ที่ ห้าสิบหกจุดสอง กิโลกรัม ถ้าจะลดมาต่อยกับพระจันทร์ฉายผมมองว่าไม่มีปัญหา นักมวยทุกคนอยากได้แชมป์โลกนี่แหละคือปัจจัยสำคัญที่ผมมองว่าซุปเปอร์เล็กหมายถึงเข็มขัดของพระจันทร์ฉาย คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็กดกระดิ่ง ให้ช่องวิเคราะห์เจาะไข่แดงกันด้วยทุกคนคิดเห็นกันอย่างไรก็ฝากคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ